เลนส์ไร้รอยต่อโปรเกรสซีฟต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะได้เป็นเจ้าของนะคะ ที่จะสามารถมองไกลได้ด้วย อ่านหนังสือได้ด้วย โดยไม่ต้องถอดถอดใส่ใส่แว่นกันทั้งวันเลยนะคะ ที่ร้านราคาเริ่มต้นไม่แพงเลยค่ะ แค่ สองพัน บาทคุณก็เป็นเจ้าของได้นะคะ ในเรื่องของการใช้สายตา ไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดดได้ไหม ได้ในตัวเลยค่ะนะคะ ป้องกันแสงโทรศัพท์ได้ไหม ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าเลนส์ไร้รอยต่อโปรเกรสซีฟจะราคาแพงนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วแนะนำให้ลองสวมใส่เลนส์ไร้รอยต่อโปรเกรสซีฟแบบทดลองที่ร้านก่อนเพื่อหาความเหมาะสมให้กับการใช้งานของแต่ละบุคคลดีที่สุดเลยค่ะ